มากินหมูกระทะนำหล้าจ้า มื้อนี้เบิ่งดู <laughs> มีเบคอนนำ หมูสวดกะละมัง เบิ่งผัก หล้าสิให้เบิ่งผักซะก่อน มื้อนี้หล้าสิกินผักคักๆ เลย เฮาก็ใส่เตาไฟฟ้าเนาะจ้า มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเอาเบคอนลงไปย่างก่อนจ้า หม้ออันนี้เฮาบ่ต้องใส่มันหมูเนาะจ้า เพราะว่ามันบ่ติดกระทะจ้า สิกินแซ่บๆ แซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง มากินนำหล้าเด้อ เอาสามชั้นลงไป มักกินสามชั้น ซื้อหมูสไลด์มาแล้วก็เอามาหมักเอาแหมจ้าพี่น้อง เดี๋ยวหล้าสิเอาคะน้าจ้ะ คะน้าลงไปต้มเบิดเลย เป็นลำเลย เป็นต้นเลย เบคอนจ้า ใส่น้ำจิ้มแบบฉ่ำๆ กันไปเลยพี่น้อง ใหญ่ๆ เลย <laughs> เห็นหน้าหล้าบ่ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้ออีพ่ออีแม่ น้ำจิ้มแบบข้นๆ เลย ผักคือเก่าจ้า ภาพสองเลย หล้าเอาลงไปต้มนำเนาะจ้ะ หล้าหมักหมูข้ามคืนเลยจ้ะ หมูนุ่มแฮง บ่เหนียวเลย กินคำใดก็อยากเดให้พี่น้องเบิ่งเด้อเดี๋ยวนี้ มันแซ่บ เบิ่งน้ำจิ้มเกือบเบิดเลยแหมพี่น้อง หมูกระทะหล้ามักที่สุดก็สามชั้นจ้ะ เบิ่งใบผักหล่าใหญ่แฮง <laughs> เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน หล่าก็บ่มีความสามารถกินฮ้อนๆ ได้เด้พี่น้อง ก็ต้องให้มันเย็นก่อนจ้ะ <laughs> แต่เผ็ดนี่กินได้จ้ะ เผ็ดนี่ เผ็ดนี่สู้ตายได้อยู่ พักไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ กินไป บัดนี้สิได้แนมเหลียวเบิ่งแต่กล้องแล้วพี่น้องว่ากดอัดบ่ กินไปตั้งหลาย ครับ เอาหลายๆ เลยจ้าพี่น้อง คะน้าหล่ามักเปื่อยๆ ผักหยังก็ตาม คันหาได้ต้มนะ มักเปื่อยๆ แซ่บ โอ้ย แซ่บแฮงอีพ่ออีแม่ เบิ่งดูจ้ะ แซ่บๆ เลย กินมื้อนี้แซ่บแฮงอีหลี จะแซ่บคักพี่น้องเอ้ย